โอ้โห เหลือบักโมคนเดียวเหรอโอ้โหขึ้นไปยิงข้างบนเลยว่ะ
พี่ปรับภาพอะไร
เฮ้ย ได้ไงอะเก อ้าวเหรอตายตาย 1-1ใช่ปะ ไป โอ้
โอเคครับก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พี่โมก็จะมา ปล่อยตั้งค่าพี่โมนะครับผม ปล่อยตั้งค่าแล้ววันนี้ไม่ได้ขายทั้งอะไรทั้งนั้นนะครับผมดูก็แจกฟรีไปเลยนะครับผม ลูกซองควงก็ค่อนข้างจะ คมนะครับคนดู ก็ วางเป้าให้แม่นด้วยนะครับคนดูถ้าวางเป้าแบบใกล้ๆตัวแล้วก็ดึงขึ้นอย่างเงี้ยไม่รอดครับผมบอกเลย เนี่ยวางเป้าใกล้ๆตัวปั๊บดึงขึ้นอย่างเงี้ยวางเป้าใกล้ๆตัวปั๊บดึงขึ้นอย่างเงี้ยแดงหมดครับแล้วก็แดงครับอย่างเงี้ย อันนี้แดงหมดครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ไม่มีโปรแน่นอนนะครับไอ้เป้าที่อยู่ตรงกลางนะครับคนถามมาหลายคนว่ามันคือเป้าอะไรนะครับมันเป็นเป้าของ BlueStacks นะครับคนดู BlueStacks 5มันจะมีเป้านะครับในคอมมันจะมีเป้าให้นะครับ นี่ครับผมก็จะยิงแบบ ลูกซองก็จะชิวๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับก็มาดูกันนะครับว่าตั้งค่ายังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ไปอันดับแรกนะครับตอบสนองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกล้องมองรอบๆบางทีนะครับผมก็จะปรับประมาณ10นะครับผมดูถ้ามือเรามันหนืดมันแบบลากไม่ไปจริงๆอ่ะมือเราบางทีมันก็มีบ้างครับที่มันแบบมันเหนื่อยอ่ะมันก็ต้องปรับขึ้นมาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้ผมก็จะไม่ปรับเลย ปรับ26หมดเลยสไนผมปรับที่12นะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ ปกติของคนดูเลยครับไอ้พวกเนี้ยปรับนะครับกราฟิกผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับคนดู กราฟิกนะครับนี่ครับก็จะปรับแสงสว่างเฉยๆนะครับคนดู นะ นี่ก็จะไม่มีอะไรแล้วนี่ก็จะปรับ ประมาณนี้ครับไม่ได้ปรับอะไรแล้ว นะครับในของเกมนะครับผมก็ได้ปรับประมาณนี้แล้วก็ BlueStacks นะครับคนดูโปรแกรม BlueStacks หรือว่าโปรแกรมที่เล่นในคอมนะครับ นี่นะครับ CPU นะครับผมจะปรับเป็น4 core นะครับนี่ก็ปรับแรมก็จะปรับประมาณนี้นะครับปรับสุดเลยของผมอะ <laughs> ปรับสุดเลยแล้วก็นะครับลาความละเอียดนะครับผมเอาเป็น 2560 คูณ 1040 นะครับคนดูแล้วก็ DPI นะจะอยู่ที่ 440 นะครับ ตอนนี้ผมเล่น DPI ใหม่นะครับ 440 นะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วแหละคนดู ปึ๊บนี่ครับก็นี่ก็จะเป็นโค้ด ASUS นะครับคนดูก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผม ปั๊บนะครับ แล้วก็มาดูการตั้งปุ่มตั้งอะไรกันก่อนนะครับ นี่ก็จะปุ่มผมก็จะประมาณนี้เลยครับ คนดูก็แคปลองเอาไปดูได้นะครับ ลองไปใช้ดูได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากได้ไฟล์ พี่โมครับ ผมขี้เกียจไปตั้งว่ะพี่ ผมขอไฟล์พี่เลยได้ปะก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ตั้งค่านี้ให้เลยนะครับ ผมไม่คิดตังค์ผมให้ฟรีนะท่านผู้ชมครับ มานะครับ ก็จะเข้ามาอยู่การตั้งค่าของเรานะครับผมจะเล่นเป็นบิตหมื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบข้างหน้าก็จะเป็น880 8080 แล้วก็6450นะครับคนดูก็จะเป็นบิตที่ผมถนัดสุดๆแล้ว แล้วก็ ความเร็วนะครับ แกน x ก็จะอยู่ที่ 4.10 นะครับคนดู แล้วก็แกน y ก็จะเป็น 2.75 นะครับ เอ้ย 2.57 นะบางทีผมก็จะตั้งประมาณนี้นะครับคนดู เนี่ยครับ 95 นะครับประมาณจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเล่น Desert จะคมมากถ้า 95 นะครับ เพราะว่ามันจะช้า มันจะนิ่งกว่ากันนะครับ มันจะนิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นของ DPI เมาส์นะครับท่านผู้ชม นะผมเปิดบอกหมดเลย บอกหมดเลยวันนี้ DPI เมาส์อยู่ที่ 1,700นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,700นะครับ DPI เมาส์นะครับ เมาส์รุ่นอะไรไม่รู้เนี่ยนี่นะครับ DPI เมาส์ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การปรับเมาส์ในคอมนะครับผม นี่นะครับ ปรับเมาส์ในคอมนะครับผมว่าปรับประมาณไหน นี่ก็จะปรับสุดเลยนะครับผมดู อันนี้ปรับสุด แล้วก็อันนี้ปรับเป็น1 1 2 3 4ครับ อันนี้คือความเร็วของเมาส์ก็จะปรับ 1 2 3 4ครับ อยู่ที่ 4 นะครับผมดู นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ในเกมก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับน้องๆหนูๆใครที่ คิดว่าอยากลองดูนะครับ ก็สามารถลองได้นะครับ ไม่ผิดนะครับคนดูแต่ว่าบางคนที่แบบว่าของตัวเองเข้ามือสุดๆแล้วก็นั่นแหละครับ ก็เล่นของตัวเองไปนะครับ ก็กราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมปรับนะในคอมนะนี่นะครับนี่ความชัดความอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์พี่โมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่อาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่ก็แบ่งปันนะครับ ตั้งค่านะครับไม่ขายครับ แต่ว่าก็แจกฟรีนะครับ คนดูก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม